กลับมาแล้วครับเลขวิ่งสายใต้ครับ งวดที่แล้วครับสองเก้าบนตรงๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ ห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ มีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเป็นของเลขวิ่งสายใต้ครับอยู่ที่อำเภอทับปุดครับจังหวัดพังงานะครับผมเนาะ ปีหกแปดโด่งดังมากครับผมแต่ว่าช่วงปลายปีมากครับผมเนาะ เพิ่นบ่อยแนวทางมากครับผมเพิ่นว่าพหัส งวดนี้พี่มั่นใจมากนะเลขของพี่เข้ามาแล้วสองงวดติดต่อกันนะปีหกเก้าเลขวิ่งยังไม่พลาดเลยครับเพิ่นแจกข่าวมากครับผมเนาะ วันนี้วันที่ห้าครับ พรุ่งนี้นะครับผมเนาะ มันยกเสาเอกซอยเด้อครับผมเนาะพรุ่งนี้นะครับยกเสาเอกครับผมเนาะ เสาเอกเสาโทครับมื้ออื่นครับวันที่หกครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมเนาะโดยทีมงานพ่อช่างคมนะครับ นี่ครับ ทำรั้วเสร็จแล้วครับผมเนาะ ทำรั้วประตูรั้วเสร็จแล้วแล้วก็นี่ครับ ทีมงานพ่อช่างคมก็ มา ทำให้ครับผมเนาะ นี่ครับ บรรยากาศ ดีมากครับผมเพราะว่า อ่า บ้านกลางทุ่งนาครับผมเนาะเพราะว่าห่างจากหมู่บ้านบ่ไกลครับผมนี่ครับประมาณ สามร้อยเมตรนะครับห่างจากหมู่บ้านมานะครับผมเนาะนี่ครับทางคอนกรีตมานี่ มานี่มานี่กะนี่ครับผมถึงนี่เองครับผมเนาะทางคอนกรีตครับผมนี่ครับ เดี๋ยวปีนี้ครับผมเนาะ เฮ็ดตอบนี่ครับผมทางคอนกรีตครับผมนี่ครับ ทีมงานช่างคมนะครับมาทำให้ครับผมเนาะ เลขวิ่งสายใต้ครับผม เพิ่นว่าเลขเพิ่นปีหกเก้าครับผมเนาะนี่ครับ วันที่สองมกราคม สองห้าหกเก้าครับ เด่นหกบนล่างครับหกเจ็ดหกแปดหกเก้าจับคู่ไม่เข้านะครับแต่ว่าเลขวิ่งครับผมเนาะมาทั้งบนทั้งล่างครับบนออกเจ็ดศูนย์หกล่างออกที่หนึ่งหกครับ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเนาะสะท้อนแสงครับ แล้วก็ แป๊บนึงครับผม สิบเจ็ดมกราคมครับผมเนาะนี่ครับ สิบเจ็ดมกราคม สองห้าหกเก้าครับ เด่นที่สองบนล่างครับผมเนาะนี่ครับ สองเจ็ดสองแปดสองเก้าบนออกที่เก้าเจ็ดสองล่างออกศูนย์สองเข้าที่สองเจ็ดเจ็ดสองครับ งวดที่แล้วนะครับผมเนาะนี่ครับ เด่นที่สองบนล่างครับ สองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งครับเลขออกหกสองเก้าล่างออกสี่แปดครับ ก็ถือว่า ปีหกเก้านี่ครับผมเนาะ เลขวิ่งเขามาแล้ว สามงวดติดต่อกันครับนี่ครับ แต่ว่าชุดจับคู่ครับผมเนาะ เขามาสองงวดครับผมนี่ครับชุดจับคู่นะครับ เข้าเจ็ดสองสองเจ็ดแล้วก็สองเก้าตรงๆครับ นี่ครับ ทีมงานพ่อช่างคม นี่ครับผม พรุ่งนี้นะครับวันที่หกครับผมเนาะ พายุไก่ครับผมเนาะมันยกเสาซอยในเด้อครับผมนี่ครับ จะทำ บ้านพักกลางทุ่งนานะครับผมเนาะ บรรยากาศทองทุ่งนาครับผม ตอนนี้กะ แห้งแล้งครับผมเนาะเพราะว่า ไม่เป็นนา ฮ้อนครับผมมันผมก็ถือว่า ตอนนี้ครับผมเริ่มฮ้อนแล้วครับผมบ่หนาวครับ ถ้าช่วง หลังสงกรานต์ครับผมเนาะ เขาจะเคี้ยวกับเนาะเพราะว่าเพิ่นวานเขาหลายครับเนาะนี่ครับ สามารถครับผมเนาะเดินทางมาเยี่ยมได้เด้อครับผมเนาะอยู่ที่ บ้านบากครับตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนครนะครับผมเนาะ มาได้ครับผม ช่างคม
ครับผม
โอ้สังคมครับผมเนาะ ฮะ อ๋อโอเคโอเค นี่ครับผมเนาะ ดูแบบประตูนะครับผมเนาะเพราะว่านี่ครับผม มันเป็นอยู่ในครับผมเนาะจะเทสประตูหัวครับผมนี่ครับ ช่างคมถามหน่อยสิ
ครับผม
หลังนี้เท่าไหร่หลังนี้น่ะ
แสนหก
ฮะ
แสนหก
แสนหก
พร้อมอยู่
พร้อมอยู่
ครับผม
นี่ครับผมเนาะ ช่างคมบอกแล้วครับผมนี่ครับ บ้านหลังนี้ครับผมเนาะนี่ครับ เสาเท่าไหร่ช่างคม
เสาสิบห้าต้น
เสาสิบห้าในตัวบ้านเก้าต้นเนาะ
ครับผม
แล้วก็
มุกนาสาม
มุกนาสาม
ครัวสาม
ขั้วสามครับผมเนาะนี่ครับ
ครับผม
พร้อมอยู่นะครับค่าช่าง หนึ่งแสนหกหมื่นครับผมเนาะ
เฉพาะค่าแรง
นี่ครับ ค่าแรงแต่ว่ากะผมเป็นคนซื้อของ <laughs> นี่ครับผม
อ่า
งบประมาณ ได้บ่ช่างคมหกแสนถึงบ่
ไกลครับผม
ไกลบ่
ครับ
คือไกล
ไกลตัว
ก็อยู่กับอุปกรณ์เราจะใช้แหละต่อไปตกแต่ง
อ่า
อืมแม่นตกแต่งกระบุงกระเบื้องเนาะ
เนี่ยตกแต่งมันไป
ครับผม
แม่นครับผม ลองงบประมาณหกเจ็ดแสนถึงว่าเจ็ดแสน คิดว่าถึงบ่เจ็ดแสน
กาย
กายอีกแล้ว
กาย
ปาด ตายตายตายงานนี่ หาเงินใส่เนาะต้องให้สร้างครับผมเนาะ
ตีไปรถล้านหนึ่ง
ฮะ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึงนี่นะ บ่ไปอีละ
อ้าว
ร่วมตกแต่งแล้ว
ร่วมตกแต่งเนาะ
ร่วมเฟอร์นิเจอร์ไป
ว่าร่วมแล้ว
ล้านหนึงมันน่ะ
ครับผม
ปาดก็จะแพงแท้
ว้าย
สังคมวันล้านหนึงครับผมเนาะ
แต่ผ่าสากผ่าหยังกัน แล้วฟื้นละร้อยสองร้อยผมว่าแขน
<laughs> แม่นเนาะเออประตูหน้าต่างเนาะ
ประตูหน้าต่างอีก
แพงมาสั่นครับผมเนาะนี่ครับของแพงครับผม
เออ
นี่ครับ
เออ จะปูดูหน้าต่างกับสี่หมื่นห้าหมื่นละ
แม่นครับแพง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 
เออ
มาดูของเลขวิ่งสายใต้ดีกว่าครับผมเนาะ ช่างคมมากกว่าช่างคมนี่
ไหนครับผม
เอ้ยเพิ่นให้มา
ไหน
นี่ครับงวดที่แล้วก็ให้มาสองเก่าตรงๆงวดนี้ให้มา ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเด้
ครับผมโอ้ตรงกับช่างคม
แมนบ่
แมน
นี่ครับเด่นศูนย์บนล่าง ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าอ่ะ
ครับผมช่างคมเน้นศูนย์สาม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แมนบ่
แมน
อืมช่างคมมากศูนย์สามครับผมเนาะ แต่ว่า เลขวิ่งสายไต่ครับผมให้มาครับผมเนาะนี่ครับ
เน้นศูนย์คือกัน
ตรงกันเนาะช่างคม
ตรงกัน
อืม
แต่ว่าของผมหับบนล่าง
นี่ครับนี่ช่างคมนี่บนล่างนี่กันนี่นี่
อ๋อครับผม
นี่เด้อเพิ่นให้มา
อ๋อ
ปีหกอ่าเก้า นี่เด้ เห็นบ่เนี่ย ว่างเลย
เนี่ยครับผม
อันเด้เพิ่นให้มา
โอ้
เลขวิ่งเขามาดีเด้
อืม
เลขวิ่ง
อ่ะ
นี่
โอ้เขาตัวดิ
สามงวดแล้วอันนี้ก็เขาสองเก้าอันนี้ก็เขานี่
สองเจ็ด
เจ็ดสองสองเจ็ดอันนี้บ่เข้า
โอ้เมื่อผิดงวดนี่
แม่นครับผิดงวดนี้
งวดออกหกศูนย์หกหนึ่ง
แม่นผิด
วิ่งหกเข่า
แม่นครับ
ครับผม
งวดนี้ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ครับผมตัวเดียวกันเลย
อืม
ช่างคมก็เน้นศูนย์
แม่นศูนย์บ่
ครับผม
ช่างคมมักศูนย์ยังช่างคมเนี่ยมักศูนย์สามบ่
ศูนย์สามผมชอบไปที่ศูนย์สาม
อืม ศูนย์สามครับผมเนาะ
ครับผม
นี่ครับ ก็ถือว่า
บอก บอกบรรดา เจจิ
แม่นบ่
ลูกน้องย่ำไม่ละเด้ เพราะมันจะเต็ม
<laughs> ศูนย์สามเด้อ
<laughs>
อ๋อนี่ครับ
อ่า
พอช่างคมมักศูนย์สามครับผมเนาะ
ย่านเต็ม
ยานเต็มก่อนครับผม
อืม
เอาไปหาซื้อเด้อครับผมพอช่างคมว่าศูนย์สามครับผมเนาะ
อ่า ครับผม
นี่ครับตรงกันกับเลขวิ่งสายใต้อยู่ที่อำเภอทับปุดครับผมเนาะจังหวัดพังงาครับ ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าครับผม สามคู่บนล่างกลับด้วยเด้อครับผมเนาะนี่ครับผม อ้าว กับประมาณนี้ครับผมเนาะ นี่ครับบรรยากาศ ท้องทุ่งนาช่างคมว่าลานหนึ่งช่างคม
ครับผม
ก็จะแพงล้านหนึ่งไหม
อ้าว
เนี่ยแพงล้านหนึ่งคุณนะป้าด
แต่ประตูหน้าต่างกับกระเบื้องเข้าไปก็ตกไปหลายแล้ว
แมนกับเบื้องประตูตั้งกับโอ้
เป็นแสนล่ะ
แมนครับ
อืม
เหล็กบ่พอเนาะตัวทางนี้นี่บ่พอเหล็กซ้ำนี่
ครับผม
นี่เหล็กบ่พอครับผมเนาะคิดว่าบ่พอดอกคิดว่า นี่ครับ
ขึ้นก่อนละครับจังกี่สั่ง
มื้ออื่นก็ ยกเสาครับผมเนาะมื้ออื่นนี่ครับ นี่ครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งนามาอยู่งบจาก หกเจ็ดแสนนี่นะ
อืม
ตายตายตายงานนี่ ต้องหาเงินเพิ่มแล้วนี่
ได้ หกเจ็ดแสนก็ได้
เออ
แต่ว่าหากบ่ได้หยัง
ท่องไปขายดีกว่าเนาะ
เออ
ท่องไปขายท่องแพงเดี๋ยวนี้
แม่นอยู่ ทองแพง
ท่องไปขายดีกว่า อืม นี่ครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบครับ ฝากกดติดตามให้แน่ครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ